สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้แม่ทิพย์สิมาปลูกไอ้ขุดหลุมจ้ะขุดหลุมปลูกอ่ะ ต้นบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้องนี่บลูเบอร์รี่ที่แม่ทิพย์ซื้อมาเมื่อวานจ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ซื้อมา สิบเอ็ดต้นจ้ะสิบเอ็ดต้น อ่าโซนนี้น่ะแม่ทิพย์จะปลูก หมดเลยจ้ะ สิลงหมดเลยตอนนี้แม่ทิพย์มีอยู่สิบเอ็ดต้น ต้นที่สิบสอง เม็ดไอของแม่ทิพย์มีอยู่แล้วแม่ทิพย์เพิ่งจะลงไปเนาะจ้ะเนาะก็ซื้อมาเพิ่ม เนี่ยจ้ะ ของปีนี้จ้ะแม่ทิพย์ซื้อซ้ำนี่ ก็สิมาขุดหลุมก่อนจ้ะพี่น้องเนี่ย แม่นหมดเลยจ้ะนี่สิได้ลงหลุมเพราะว่า บางอันเขาก็เริ่มเป็นหน่วยแล้วบางอันก็เป็นดอกเนาะจ้ะเนาะบางกระถางแม่จ้ะพี่น้อง กระถางนี่กระถางละสิบแปดเหรียญจ้ะพี่น้องที่ซื้อมานี่จ้ะ ไปจ้ะบัดที่นี่แม่ทิพย์สิขุดหลุมก่อนจ้ะพี่น้องไปก่อนจ้ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้มึงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง แม่ทิพย์ก็ขุดหลุมแล้วแล้วจ้ะ ขุดหลุมแล้วเลยเนาะ บัดที่นี่แม่ทิพย์ก็สิมาเอาลง สิบเอ็ดหลุมจ้ะพี่น้องที่แม่ทิพย์ต้อง ต้องลงบลูเบอร์รี่อะจ้ะ ก็ห่างเติบไปจ้ะประมาณว่ากลัวๆพุ่นเลยจ้ะ แต่ละหลุมแม่จ้ะพี่น้องเพราะว่าปลูกเขาห่างกันเนี่ยเพื่อเขาใหญ่ขึ้นเนาะจ้ะเนาะ ว่ากลัวๆประมาณนั้นจ้ะ บัดนี้ก็สิมาเอาลงหลุม ตัวนี้น่ะเป็นแม่ทิพย์มีอยู่แล้วแม่ทิพย์เพิ่งจะเอามาลงเนาะจ้ะเนาะ เพิ่งจะแตกแบบว่า ใบเพิ่งจะแตกแม่จ้ะพี่น้อง บัดนี้นี่ม้วนนี่แม่ทิพย์ซื้อมานี่ละม้วนแม่ทิพย์สิได้เอาลงจ้ะพี่น้อง บัดที่นี่แม่ทิพย์ก็มามึง อ่า ตั้งอันนี้ไว้จ้ะ ไอ้แนวไอ้เทส ไอ้เช็คดินแม่จ้ะพี่น้อง เนี่ยประมาณหกกัว มันบ่เป็นหยังดอกจ้ะดินอยู่นี่มันโอเคอยู่จังว่า สิมาฝ่าวลงยานฝนตกห้ำอีกจ้ะพี่น้อง ไปจะไปเฮ็ดต่อบัดที่ นี่มาเอาลงกันเลยบัดที่นี่ นี่จ้ะ ลงไปเลย มึงก่อน ว่าลากเขาอันนี้บ่ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นอันว่าเรียบร้อยเลยจ้ะแม่ทิพย์เอาลง เอาปลูกแล้วว่าสันเถาะเนี่ยเอาลงแล้ว สิบเอ็ดต้น รวมกับของที่แม่ทิพย์มีอยู่เนาะจ้ะเนาะ แม่ทิพย์มีอยู่แต่ก่อนต้นหนึ่งก็เป็นสิบสองต้นจ้ะพี่น้อง เป็นสวนน้อยๆเลยจ้ะพี่น้อง สวน อ่า ต้นบลูเบอร์รี่จ้ะ ปลูกบลูเบอร์รี่กินเองจ้ะพี่น้อง เพราะว่าราสเบอร์รี่แม่ทิพย์ก็มีเป็นแปลงบักใหญ่คือกัน นี่จ้ะ บัดนี้ช่วงนี้มันเป็นหญ้ามันก็สิหกในจักหน่อยนะบ่ทันได้ตัด เพราะว่าฝน ฝนตกอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ ม้วนเป็นดอกก็เป็น ต้นเขาก็ใหญ่เติบแล้วล่ะจ้ะใหญ่เติบแล้วต้นเขาเห็นบ่ ต้นนี้ใหญ่แล้วบลูเบอร์รี่เขาจะเป็นต้นนี่สิจ้ะพี่น้อง เป็นต้นแบบ แตก แตกออกไหมจ๊ะ แตกออกซี่เลยจ้ะพี่น้อง ต้นบลูเบอร์รี่ เห็นบ่จ้ะนั่นจังสัน ตากออกไปไหม จังสันจ้ะพี่น้อง สิบเอ็ดต้นที่แม่ทิพย์ลงไปเนาะจ้ะเนาะก็รวมกับของตัวเก่า ตัวของแม่ทิพย์เนี่ยมันใหญ่กว่าหมู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ต้นต้นผุน นั่นมันเป็นต้นของแม่ทิพย์อยู่นี่อยู่แล้วนะใหญ่กว่าหมู่ ม้วนนี่ซื้อมานี่ก็ เอาลงดินไปแล้วก็ต้นต้นบ่ใหญ่ซ้ำของแม่ทิพย์ว่าซั่นเถาะบัดทีนี้ก็มีต้นนี้ ต้นนี้แซม ไอ้ปีหน้าสิได้เฮ็ดใหม่สิได้แก้ใหม่จ้ะพี่น้อง ไอ้ ต้นซุกินี่ ปกติเขาก็อยู่นี่อยู่แล้วจ้ะพี่น้องนี่ต้นซุกินี่กำลังขึ้น ปกติเขาอยู่นี่อยู่แล้วนะปีกายก็ปลูกอยู่นี่อยู่แล้วนะนี่เห็นบ่ต้นนี่เป็นลูกน้อยแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเห็นบ่เต็มเลย ลูกน้อยเต็มเลยนี่นี่ เห็นบ่จ้ะลูกน้อยเขา เนี่ย ซุกินี่ อ่ามันมันเป็นพืชเลื้อยเนาะจ้ะเนาะ ก็เอาเขาไว้นี่แหละจ้ะซุกินี่ก็เลยปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ปีหน้าค่อยย้ายไปปลูกหม้องใหม่จ้ะนี่ก็ซุกินี่ ซุกินี่อยู่นี่มีจักหลุม มีอยู่สี่หลุมจ้ะพี่น้องเนี่ย มันไอ มันก็มีหลายพันธุ์จ้ะไอ้บลูเบอร์รี่นี่ที่แม่ทิพย์ซื้อมามีอยู่สองหรือสามพัน เนี่ย จังเสีย กำลังเป็นดอกเป็นหน่วยๆเดี๋ยวแม่ทิพย์สิเอาน้ำมาลดแต่ว่าบ่ลดก็บ่เป็นหยังดอกจ้ะเพราะว่าฝนมันตกอยู่ ฝนมันตกกับแดดบ่มีนะก็ แม่ทิพย์ว่าบ่เป็นหยังแต่ว่าต้นนี้นะเป็นของแม่ทิพย์อยู่สวนแม่ทิพย์อยู่แล้วนะ เนี่ย เจ้าของเก่าเพิ่นหลงเหลือไว้ ให้แต่ว่าตอนเพิ่นเหลือไว้ให้นะมันบ่เป็นหยังซี่เด้อ ตอนเพิ่นเหลือไว้ให้นะมันเหลือแต่กิ่งก้านแม่จ้ะมันสิตายแม่จ้ะ เพราะว่าตะกี้มันอยู่ในแบบว่า มันมีหลังคามุงแล้วมันบ่ได้น้ำนะมันสิตายแล้ว จังว่าแม่ทิพย์เอามาบำรุงเอาจังว่าคืนขึ้นมา คืนมาแต่ว่าก็ เนี่ยมันมีต้นเดียวเนาะจ้ะเนาะมันก็ บ่ได้กินปานใดดอกจ้ะเพราะว่า เก็บกินแหน่เล็กๆน้อยๆมันบ่ทันนก นกมันหลายอยู่นี่จ้ะพี่น้อง แต่ต้นไอ้เชอรี่อยู่ข้างล่างพุ่นอยู่หม่อง ไอ้สระน้ำแม่ทิพย์พุ่นสองต้นก็ยังบ่บ่ทันคือกันจะมีสองต้นบ่ทัน นกจ้ะพี่น้องนกมันหลายบ่ทันนกกินจ้ะพี่น้อง จังว่าบลูเบอร์รี่นี่สิพากันเอาหาแนวมาคุ้ม หาตะข่ายมาคุ้มนกแม่จ้ะพี่น้อง อยู่แถวบ้านแม่ทิพย์นั่นสัตว์มันหลายพวก กระรอกกระแตนกหลายจ้ะพี่น้อง กวางหนากวางกับกวางก็หลายสินะ นี่ นี่แหละจ้ะพี่น้องกับผ้ามึง ผ้ามึงเดี๋ยวสิพาอัปเดตไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ นี่ ต้นนี้ก็ยังพอได้ออกดอกดอกจ้ะ เพราะว่าเขาเพิ่งจะแตกยอดอากาศยังเย็นอยู่ ม้วนที่แม่สิบที่ซื้อมาน่ะมันแบบว่าเขาแบบว่าเอามาจากโรงเรือนเนาะจ้ะเนาะมันก็เลยแบบว่าออกดอก ออกดอกออกใบใหญ่แล้วนะแต่ว่าต้นของแม่ทิพย์ปลูกเองอยู่น้ำแม่ทิพย์นี่มัน ธรรมชาติมันอยู่ข้างนอกมันบ่ทันได้มีดอกมีหยังดอกจ้ะเพิ่งจะมีใบขึ้นเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ผ้าเมืองจ้ะพี่น้องเนี่ย เป็น ได้สวนหนึ่งแล้วล่ะจ้ะ อ่าต้นบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้องไปก่อนนะจ้ะเนาะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบายได้อจ้ะเด้อขอบคุณ ทุกกำลังใจเด้อจ้ะที่เข้ามากำลังใจแม่ทิพย์จ้าคลิปนี้แม่ทิพย์ไปแล้วจ้าพบกันคลิปหน้าจ้ะคลิปนี้แม่ทิพย์บ๊ายบาย